ขอต้อนรับเข้าสู่รายการบันทึกประวัติศาสตร์ ที่จะพาทุกท่านไปสำรวจเรื่องราวสำคัญที่ได้หล่อหลอมสังคมไทยมาจนถึงปัจจุบัน วันนี้เราจะมาพูดคุยถึงเหตุการณ์ที่ถือเป็นจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์การเมืองไทย นั่นคือการปฏิวัติสยาม 2475 หรือที่หลายคนรู้จักกันในชื่อการอภิวัตสยาม ซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงระบอบการปกครอง จากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ไปสู่ระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขภายใต้รัฐธรรมนูญ เหตุการณ์นี้ไม่ได้เป็นเพียงการเปลี่ยนผ่านทางโครงสร้างการเมืองเท่านั้น แต่ยังเป็นแรงสั่นสะเทือนที่ส่งผลต่อทุกมิติของสังคมไทยมายาวนานกว่า 9 ทศวรรษ ตลอดเกือบ 15 นาทีจากนี้ไป เราจะมาเจาะลึกถึงสาเหตุที่มา เบื้องหลังการก่อการ รายละเอียดของเหตุการณ์ ตลอดจนผลกระทบและมรดกที่การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ได้ทิ้งไว้ให้แก่สังคมไทย ช่วงที่ 1 สยามก่อน 2475 รากฐานของความเปลี่ยนแปลง ในยุคก่อนการเปลี่ยนแปลงการปกครอง สยามปกครองด้วยระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ ซึ่งพระมหากษัตริย์ทรงมีพระราชอำนาจสูงสุดในการปกครองแผ่นดิน ไม่ว่าด้านบริหาร นิติบัญญัติ หรือตุลาการ โดยมีรัชกาลที่ 7 พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงเป็นประมุขของรัฐในขณะนั้น แม้จะมีการปฏิรูปการปกครองมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 เพื่อให้ทันสมัยแบบตะวันตก มีการจัดตั้งกระทรวง ทบวงกรม และมีระบบราชการที่ซับซ้อนขึ้น แต่พระราชอำนาจก็ยังคงรวมศูนย์อยู่ที่พระมหากษัตริย์ และเชื้อพระวงศ์ชั้นสูงเป็นหลัก ในด้านเศรษฐกิจ สยามกำลังเผชิญกับวิกฤตเศรษฐกิจโลกครั้งใหญ่ หรือที่เรียกว่าภาวะเศรษฐกิจตกต่ำครั้งใหญ่ Great Depression ซึ่งเริ่มขึ้นตั้งแต่ปีพ.ศ. 2472 วิกฤตนี้ส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อรายได้ของประเทศที่พึ่งพาส่งออกสินค้าเกษตรเป็นหลัก ทำให้รัฐบาลต้องตัดลดงบประมาณรายจ่ายหลายส่วน รวมถึงลดเงินเดือนข้าราชการ มีการปลดข้าราชการออกจำนวนมาก สร้างความไม่พอใจและความกังวลในหมู่ปัญญาชน และข้าราชการรุ่นใหม่ ขณะเดียวกัน การศึกษาแบบตะวันตกที่เริ่มแพร่หลายมากขึ้น ทำให้คนรุ่นใหม่จำนวนไม่น้อย โดยเฉพาะกลุ่มนักเรียนไทยที่ไปศึกษาต่างประเทศ ได้รับอิทธิพลแนวคิดเรื่องประชาธิปไตย รัฐธรรมนูญ และสิทธิเสรีภาพของประชาชน พวกเขาเริ่มตั้งคำถามถึงความเหมาะสมของระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ที่รวมอำนาจไว้ที่คนกลุ่มน้อย ในขณะที่คนส่วนใหญ่ไม่มีสิทธิ์มีเสียงในการบริหารประเทศ สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นรากฐานสำคัญที่บ่มเพาะความต้องการที่จะเห็นการเปลี่ยนแปลงในสยามประเทศ ช่วงที่ 2 ผู้ก่อการ 2475 จากแนวคิดสู่การลงมือทำ ท่ามกลางบรรยากาศที่อึมครึมและเต็มไปด้วยคำถามถึงอนาคตของชาติ ก็มีกลุ่มบุคคลที่รวมตัวกันเพื่อผลักดันการเปลี่ยนแปลงนี้ พวกเขาคือคณะราษฎรก่อตั้งขึ้นครั้งแรกในกรุงปารีสประเทศฝรั่งเศส โดยมีแกนนำสำคัญคือนายปรีดีพนมยงค์ซึ่งเป็นนักกฎหมายและนักคิด ที่ได้เสนอแนวคิดการเปลี่ยนแปลงการปกครองโดยใช้รัฐธรรมนูญเป็นหลัก กลุ่มนี้ประกอบด้วยทั้งพลเรือนและทหาร โดยส่วนใหญ่เป็นคนหนุ่มสาวที่ได้รับการศึกษาจากต่างประเทศ มีความรู้ความเข้าใจในระบอบประชาธิปไตยแบบตะวันตก และมองเห็นว่าสยามควรจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงเพื่อความก้าวหน้า สมาชิกคนสำคัญในกลุ่มพลเรือน นอกจากนายปรีดีพนมยงค์แล้ว ก็มีเช่น นายควงอภัยวงศ์ นายทวีบุญยเกต เป็นต้น ในขณะที่ฝ่ายทหารก็มีบุคคลสำคัญ อาทิ พันเอกพระยาพหลพลพยุหเสนา พันโทหลวงพิบูลสงคราม จอมพลปพิบูลสงครามในเวลาต่อมา พระยาทรงสุรเดช พระยาฤทธิ์อัคเนย์ เป็นต้น แรงจูงใจของคณะราษฎรไม่ได้มีเพียงแค่ความไม่พอใจต่อระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์เท่านั้น แต่ยังรวมถึงความปรารถนาที่จะเห็นประเทศชาติก้าวหน้า ประชาชนมีสิทธิเสรีภาพ มีความเสมอภาค และมีส่วนร่วมในการปกครองประเทศ พวกเขามองว่าการที่อำนาจทั้งหมดอยู่ในมือของคนเพียงไม่กี่คนนั้น ไม่ใช่หนทางที่ยั่งยืนและเป็นธรรมสำหรับอนาคตของชาติ การวางแผนดำเนินการเป็นไปอย่างลับๆ และรัดกุม โดยอาศัยช่วงเวลาที่ความไม่พอใจในหมู่ข้าราชการและประชาชน เริ่มก่อตัวขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งสุกงอม พวกเขากำหนดวันลงมือคือวันที่ 24 มิถุนายน พ.ศ. 2475
โดยมีเป้าหมายคือ การเปลี่ยนแปลงการปกครองอย่างสงบที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เพื่อหลีกเลี่ยงการนองเลือด มาถึงเช้าตรู่วันที่ 24 มิถุนายน พ.ศ. 2475 ในเช้าวันนั้น เวลาประมาณ 06 นาฬิกา กำลังพลส่วนใหญ่ของกองทัพบกและกองทัพเรือ ถูกเรียกมารวมตัวกันที่บริเวณลานพระบรมรูปทรงม้า ซึ่งเป็นศูนย์กลางของกรุงเทพมหานคร โดยแจ้งว่าเป็นพิธีสวนสนาม คณะราษฎรได้ใช้จังหวะนั้นเข้าควบคุมตัวบุคคลสำคัญในรัฐบาล และเชื้อพระวงศ์หลายพระองค์ไว้ เพื่อเป็นหลักประกันมิให้มีการต่อต้านการเปลี่ยนแปลง พันเอกพระยาพหลพลพยุหเสนา แกนนำฝ่ายทหารของคณะราษฎร ได้อ่านประกาศคณะราษฎรฉบับแรก ต่อหน้าทหาร ตำรวจ และประชาชนที่มารวมตัวกัน ประกาศฉบับนี้ถือเป็นเอกสารสำคัญทางประวัติศาสตร์ ที่ได้กล่าวถึงเหตุผลและอุดมการณ์ของการเปลี่ยนแปลงการปกครองอย่างชัดเจน เนื้อหาสำคัญของประกาศคณะราษฎรนั้น ได้วิพากษ์วิจารณ์การปกครองแบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ว่า บิดเบือนและไม่เท่ากับกาลสมัย รวมทั้งกล่าวถึงปัญหาเศรษฐกิจ และความไม่เท่าเทียมกันที่เกิดขึ้น และได้ประกาศหลักการสำคัญ 6 ประการ เพื่อเป็นเป้าหมายในการปกครองประเทศแบบใหม่ 1. รักษาความเป็นเอกราชทั้งหลาย เช่น เอกราชทางการเมือง การศาล เศรษฐกิจ 2. รักษาความปลอดภัยในประเทศ ให้ราษฎรมีความสุข ป้องกันภัยทั้งภายในและภายนอก 3. บำรุงความสุขสมบูรณ์ของราษฎรในทางเศรษฐกิจ โดยรัฐบาลใหม่จะจัดทำโครงการเศรษฐกิจแห่งชาติ 4. ให้ราษฎรมีสิทธิเสมอภาคกัน ไม่ใช่ให้พวกเจ้ามีสิทธิ์เหนือราษฎร 5. ให้ราษฎรมีเสรีภาพบริบูรณ์ แต่ต้องไม่ขัดต่อหลักสี่ประการแรก 6. ให้การศึกษาอย่างเต็มที่แก่ราษฎร
ในขณะเดียวกัน พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 7 ซึ่งประทับอยู่ที่วังไกลกังวลหัวหิน ได้ทรงรับทราบข่าวการเปลี่ยนแปลง และหลังจากทรงปรึกษากับคณะองคมนตรีแล้ว พระองค์ทรงตัดสินใจยอมรับการเปลี่ยนแปลงการปกครอง และทรงพระราชทานรัฐธรรมนูญ เพื่อหลีกเลี่ยงการนองเลือดในบ้านเมือง นี่คือท่าทีที่สำคัญมากที่ทำให้การปฏิวัติครั้งนี้เป็นไปอย่างสันติ และไม่มีการปะทะกันอย่างรุนแรง การยอมรับการเปลี่ยนแปลงจากพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้ปูทางไปสู่การประกาศใช้ พระราชบัญญัติธรรมนูญการปกครองแผ่นดินสยามชั่วคราว พุทธศักราช 2475 ซึ่งถือเป็นรัฐธรรมนูญฉบับแรกของประเทศไทย รัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวนี้ ได้กำหนดให้พระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข แต่พระราชอำนาจจะถูกจำกัดภายใต้รัฐธรรมนูญ และได้จัดตั้งคณะกรรมการราษฎร ซึ่งทำหน้าที่เป็นรัฐบาล รวมทั้งการจัดตั้งสภาผู้แทนราษฎรขึ้นเป็นครั้งแรก โดยสมาชิกส่วนใหญ่ในช่วงแรกมาจากการแต่งตั้งจากคณะราษฎร เพื่อทำหน้าที่ร่างรัฐธรรมนูญถาวร ต่อมาในวันที่ 10 ธันวาคม พ.ศ. 2475 ก็ได้มีการประกาศใช้รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรสยาม พุทธศักราช 2475 ซึ่งเป็นรัฐธรรมนูญฉบับถาวรฉบับแรกของประเทศ และถือเป็นวันสำคัญที่ประเทศไทยมีการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขภายใต้รัฐธรรมนูญอย่างเป็นทางการ หลัก 6 ประการที่คณะราษฎรประกาศไว้นั้น กลายเป็นกรอบแนวคิดสำคัญในการสร้างประเทศชาติในยุคใหม่ และเป็นรากฐานของการพัฒนาประเทศในด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการเน้นเรื่องเอกราช ความมั่นคงทางเศรษฐกิจ ความเท่าเทียม สิทธิเสรีภาพ และการศึกษาสำหรับประชาชนทุกคน ซึ่งเป็นสิ่งที่รัฐธรรมนูญทุกฉบับในเวลาต่อมาล้วนอ้างอิง และพัฒนาต่อยอดมาจากแนวคิดเหล่านี้ หลังจากปี 2475 ประเทศไทยต้องเผชิญกับความท้าทายทางการเมืองมากมาย มีความขัดแย้งเกิดขึ้นทั้งภายในกลุ่มคณะราษฎรเอง ระหว่างฝ่ายพลเรือนกับฝ่ายทหาร และระหว่างกลุ่มคณะราษฎรกับกลุ่มนิยมเจ้าที่ต้องการฟื้นฟูระบบเดิม ตัวอย่างเช่น ในปี 2476 เกิดเหตุการณ์กบฏบวรเดช ซึ่งเป็นการเคลื่อนไหวของฝ่ายนิยมเจ้าที่ไม่เห็นด้วยกับการเปลี่ยนแปลงการปกครอง แต่กบฏครั้งนี้ก็ถูกปราบปรามลงได้ นอกจากนี้แผนเศรษฐกิจของนายปรีดีพนมยงค์หรือที่รู้จักกันในชื่อสมุดปกเหลือง ก็ได้สร้างความขัดแย้งอย่างรุนแรง จนนำไปสู่การลาออกของนายปรีดีชั่วคราว การเมืองไทยหลัง 2475 เต็มไปด้วยความผันผวน การรัฐประหารกลายเป็นเครื่องมือสำคัญในการเปลี่ยนแปลงอำนาจ
และระบอบประชาธิปไตยของเราก็ยังคงต้องเผชิญกับการแทรกแซงจากฝ่ายทหารอยู่หลายครั้ง รัฐธรรมนูญถูกฉีกทิ้ง และเขียนขึ้นใหม่หลายต่อหลายฉบับ สะท้อนให้เห็นถึงความไม่มั่นคงทางการเมือง และยังต้องหาจุดลงตัวที่เหมาะสมกับบริบทของสังคมไทย อย่างไรก็ตาม เหตุการณ์ 2475 ก็ได้ปลูกฝังแนวคิดเรื่องอำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชน ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของระบอบประชาธิปไตยลงในสำนึกของคนไทย แม้จะใช้เวลาและต้องผ่านบททดสอบมากมาย แต่แนวคิดนี้ก็ยังคงเป็นแสงนำทางในการเรียกร้องสิทธิ เสรีภาพ และประชาธิปไตยที่แท้จริงในทุกยุคสมัย การปฏิวัติ 2475 คือหมุดหมายสำคัญที่ไม่อาจปฏิเสธได้ในประวัติศาสตร์ไทย มันได้ปิดฉากยุคสมัยสมบูรณาญาสิทธิราชย์ และเปิดประตูสู่ยุคสมัยใหม่ที่ประชาชนมีส่วนร่วมทางการเมืองมากขึ้น แต่รากฐานที่คณะราษฎรได้วางไว้ ก็ยังคงเป็นประเด็นให้ถกเถียง ศึกษา และเรียนรู้ มรดกที่ 2475 ทิ้งไว้ ไม่ใช่เพียงแค่การมีรัฐธรรมนูญหรือสภาผู้แทนราษฎรเท่านั้น แต่คือการสร้างสำนึกว่า ชาติเป็นของประชาชน ไม่ใช่เป็นของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง แนวคิดเรื่องสิทธิ เสรีภาพ ความเสมอภาค และการศึกษาที่เท่าเทียม ล้วนเป็นสิ่งที่คณะราษฎรได้จุดประกายเอาไว้ และเป็นสิ่งที่สังคมไทยยังคงต้องต่อสู้และพัฒนาให้บรรลุผลอย่างแท้จริง การศึกษาและทำความเข้าใจเหตุการณ์ 2475 อย่างลึกซึ้ง รอบด้าน และปราศจากอคติ จึงเป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่ง เพื่อให้เราสามารถถอดบทเรียนจากอดีต ทำความเข้าใจปัจจุบัน และร่วมกันสร้างอนาคตที่ประชาธิปไตยอันสมบูรณ์ ศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ และประโยชน์สุขของประชาชนทุกคนเป็นแกนหลักอย่างแท้จริง